อันนี้ใครรับหน้าที่ภาค จะช่วยกัน
คุณแก๊ปเลยไปขนาดนี้
ถ้าคนเดียวดีกว่าเสียงมันจะได้ไม่ติด
คุณแก๊ป
ไม่ติดกัน
ภาคอะไรขนาดนี้
ไปแก๊ปเลย ไอ้ต้นวอรี่ภาคนั้นหน่อย
โอเคสำหรับไอ้บอสมะเขือนี้ไม่มีอะไรมากพยายามกระโดดหลบให้มันได้อันนี้อันแพรี่มันได้
อันนะ อันนะ ฆ่าแล้วก็ได้ถุงกุญแจเอามาเปิดลิฟต์ข้างหน้าเรา
อ่า กุญแจมาปุ๊บแล้วก็รอเพื่อนมา ขึ้นลิฟต์กดเปิดมาครบยังวะ
เออไม่ได้เอาโล่มาวะ เฮ้ย
ต่อไปมันจะเป็นท่อนที่สำคัญสำหรับดันนี้อยู่ก็คือการลากมอนนะอันนี้ต้องใช้แท้งอย่างเดียว ใช้ความสามารถของแท้งล้วนๆเลย ไปคุณโย
หรือ DPS อยากช่วยก็ไปเตรียมโล่มาช่วยผลักมอนได้
อ่า ไปคุณโยวิ่งนำเลย โยคุณโย โยไหนวะ
นี่มายองเนส
เออ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูวิธีแทงลากมอน
โอเค เดี๋ยวมายองเนสจะเป็นแท้งหลักนะ
อันนี้แค่เดินไปแต่ไปให้มอนมันอโกเฉย ห้ามทำอะไรกับมอนเลยนะครับ ปล่อยให้แท้งดึงมอนมาอย่างเดียว แล้วก็ดึงลากมันมาตรงนี้ ตรงสะพานไม้ไผ่ โอเคพอถึงตำแหน่งเนี้ย ทำการดันมอน ปั๊บไม่ลงนะ
<laughs>
โอเค
โอเค
โอเค DPS ก็สามารถช่วยได้นะแบบเปลี่ยนโล่มาช่วยดันมอนได้ถ้าดันไวก็ยิ่งดีเคลียร์มอนไว
มันต้องอัพอะไรบ้างอ่ะคุณแก๊ปมันต้องอัพ
อะไรอ่ะ
ไอ้ talent อะไรบ้างปะ
ไม่ต้องอัพเลย
อะไร
ไม่ต้องไม่ต้องใช้แค่ท่าผลัก
โล่ ไม่ต้องเดิมๆเลย โอเคส่วน
ท่าผลักกับท่ากระแทก
มันมีผักเป็นกลวยอยู่นะ
อ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้องหาอะไรก็ได้มันเราแค่เอามาใช้ผักเฉยๆไม่ต้องจริงจังเบอร์นั้น อันนี้ก็ฆ่ามันไป
เฮ้ย ทำไมเป็นโล่อยู่วะเดี๋ยว
ตรงนี้รอเพื่อนก่อนรอเพื่อน
เพื่อนก่อน ไปจะ
เปลี่ยน
รอ
ฆ่า
ธนูมั้ง
เพื่อนเปลี่ยน skill เรียบร้อยก่อน 1 2 3 4 5คนหนึ่งเดี๋ยววะ
คุณ
หนึ่ง
เกี้ยวฟอสมาอยู่ใช่ไหม
คุณเก็บอ่ะ
กำลังมากำลังมา
โอเค open เลยคุณอยากคุณโย
โอเค
open เลย
โอเค
นี่เราก็ฆ่ามัน
นี่คือ mini boss ที่เราต้องฆ่า
โอ้ผิดผิดผิด
ออกกาโดเอลเดอร์ โอเคตรงนี้ยังไงคุณครับ
ตรงเนี้ยมันจะมีลำแสงสีฟ้ามาเราต้องทำการ CC บอนตัวนี้นะครับแช่หรือว่าสตันก็ได้ อันนี้พ
หรือเอาแท้งดันก็ได้นี่ใช่ไหม
อแช่ไป
ดันก็ได้
มันก็ไม่มีแสงสีฟ้าแล้วถ้ามีแสงสีฟ้าเราไม่สามารถตีตัวนี้ได้นะทำ
แทงดันออกไปไกล
damage ไม่ได้เลย มันยังมีแกะเหมือนเดิมปะวะ
แกะไม่มีแล้วครับ
แกะไม่มีแล้วโอเคง่ายเลยทั้งนั้นอ่ะ
ก็ตีมันให้ตาย
ตีแล้วก็จบ ตีมันให้ตาย ปึ๊บมา แล้วก็มาขั้นต่อไป ฆ่าไอตัวนี้ ออกคีป ออกคี
เออ ถือกุญแจ
เอากุญแจไปเปิดสะพานในขั้นต่อไปได้
ครับ โอเค
โอเค ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่แท้งเหมือนเดิมครับ แท้งอยู่ไหนวะ
ยังไม่
โอเคแล้วแท้งไปลากมอนให้
แท้งไปลากมอนเหมือนเดิมเลย แต่ว่ารอบนี้ไม่ต้องผลักตกสะพานแค่ดึงไม้เฉย แท้งเปิดประตูปุ๊บแท้งจะทำการดึงมอนที่อยู่ตรงข้างหน้าเสาทั้งหมดเอา
พุ่งผิดพุ่งผิด
<laughs>
ตกใจหมดเลย
พี่เกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกม
คุณเกม
วิ่งนำแท้งเฉย
อี นี่ครับ
แทงโดนล็อกขาเมื่อกี้
DPS คนไหนที่วิ่งก่อนแท้งนะจะโดนบ่นนะ
โดนกดนะ
แล้วเราก็ฆ่าตัวออกเคิร์ดแคตเตอร์ตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอเค แทงก็ลากข้ามไปฝั่งโน้นไม่ให้มันมากวนเราตอน กำลังแก้ puzzle ตรงนี้
ส่วนไอ้สามหน่อเนี่ยเราต้องทำการ CC ทั้งหมดแช่ไปหนึ่งตัวแล้วก็ตันอีกหนึ่งตัวพอไหมตัวนั้นอ่ะ ตันได้นะตันละ โอเคแล้วก็ทำ damage ใส่มันได้อ้าว
อ่ะไม่มีคนฟอร์ส
ไม่ติด
รอ
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวนะมีตัวนี้มาเพิ่มมาดิ
ฆ่ามันฆ่ามัน
คุณอาร์มซี
รออะไร
โอเค
ซีพร้อมยัง
เราใช้วิธีฟอสสองคนแล้วตันหนึ่งฟอสสองตัวตันหนึ่งตัวได้นะ มาผมพร้อมละ
ฟอนเลย
ก็เลย
หนึ่งสองโอเคตัน
โอเคฟอสสองตัวตันหนึ่งตัวแล้วช่วยกันตี
ต่อไปอีกตัวหนึ่ง
ต่อไปก็ฟอสแค่ตัวเดียวแล้วก็ตันอีกตัวหนึ่ง
10 วิ
ฟอนตัวนู้นนะ
โอเคฟอสเลย
10 วิ
มันผมฟอสให้ผมฟอสแล้ว
4วิ
โอเคตันละ
โอเคอันนี้ก็ตันเฉยๆพอละ
อันนี้ก็ตัน
ใช้ใบก็ได้นะ
ใช่ใบก็ได้เหมือนกันใบของมีด
ปลายไม่ได้ใช่ไหม
ใบไม่ได้
โอเค
พอครบแล้วเราก็กดตรงกลาง กดเสา
ต่อไปก็มาถึง ขั้นที่ต้องผลักบอสผลักออกลงสะพาน
โอเคคุณโยตอนนี้เปิดเสร็จแล้วนะ
ตรงนั้นน่ะ damage เยอะแล้วอ่ะตีไปเลย ลากเสียชนผลักเสียเวลา ให้แท้งลากแล้วก็ตีเลย
เดี๋ยวเราทำคลิปแล้วผู้เล่นใหม่
ไม่คน damage ต่ำๆเขาก็ตีไหว เพราะว่าผมไปลงมาบ่อย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
นานอยู่นะผมว่า
ตีไหวตีไหวเขาตีไหวพวกไอเซิร์ฟเวอร์บูทอ่ะเขาตีไหว
นานอยู่นะ
skill เขาแรง
อ่ะ
ไม่เป็นไรแก๊ปลากก็ได้
อ๋อ
ลากก็ได้ลากลากลากผลักอะไร
อ่ะโอเค
ถ้างั้น
ถ้าจะตี
แนะนำลาก
ตอนนี้
ก็คือ ถ้าจะตีมันไม่ต้องแนะนำอะไรไงก็ตีก็ตีไปเลยเออ
ใช่ตอนนี้คือเราจะเลือกได้ว่าจะตีหรือจะผลัก
เลือกได้
อ่ะ
ก็แบบนี้
ถ้าผลักก็ร่วงลงไปแล้วมันก็ตาย หรือจะตีก็ได้ เหลือตัวหนึ่ง แต่จริงๆก็จริงๆไปได้เลยนะเดี๋ยวจะเคลียร์ก่อนก็ได้เพื่อความไม่วุ่นวาย เพราะว่าประตูเปิดแล้ว
เปลี่ยน skill โอเค เคลียร์หมด เคลียร์ไปก็ดีเพราะว่าสมมติตายตายแล้วก็เกิดมาใหม่จะได้นี่
มันยังต้องฟอร์สอยู่ไหม งั้นลองไม่ฟอร์สนะ
คิดว่ามันเอาออกแน่นอนไอ้ระเบิดอะ โอเคถอดกระสุนด้วยนะจ๊ะ
โอเค ดันนี้ DPS จะมากองกันอยู่ฝั่งตรงข้ามแท้ง แท้งก็จะไปอยู่อย่างสันโดษฝั่งโน้นเพื่อ ยั่วยุบอส
เพื่อ
เพื่อ provoke บอส
โปรบอส ไม่ให้หันมาตี GPS โอเค เริ่มได้เลย
โอเคนะ
แพรรี่อันนี้ก็แพรรี่ปกติ
เอ้ยทางแก๊ป
อ๋อ
พี่คาไมมันตัดบอสบินด้วยนะ
ตัดคลิปอยู่ไหมเนี่ย
นี่กระโดดนะอันนี้
โดด
เออบอสกระโดดแพลตฟอร์มอะ
กระโดด
ไม่ก็โจแป๊บนึง
โอเคโอเค
อันนี้เดินหลบ Meteor
ถ้าแทงอยู่ฝั่งนั้นมันจะไม่
แฮร์รี่
ฟาดขวานมาทาง DPS แบบที่เป็น ทางไฟอย่างเงี้ยอย่างยาวๆเมื่อกี้
อันนี้คืออะไร
อ๋อไม่ต้องเล่นแกะอ๋อฆ่าแกะเฉยๆเนาะ
หาแท้งหา DPS หา
เฮ้ยเขาอาจจะผิด
อ๋ออันนี้ลุมฆ่าแกะ ให้ตาย
มีวิดีโอมาปะ
ไม่มีเอ้ยมีลูกเป็นลูกเหลืองๆเอออย่าพึ่งนะเดี๋ยวรอ Meteor ตกก่อนนะคุณครับ โอเคพอ Meteor ตกเสร็จปุ๊บเรามากดลูกเหลืองได้คือถ้า Meteor มันตกใส่ลูกเหลืองลูกเหลืองน่าจะหายไป แล้วมันจะทำให้เราตาย
ในนั้นน่ะมีแค่แท้งคนเดียวที่กดได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องวิดีโอตก
ใช่เพราะ Meteor จะไม่ตกใส่แทง
คนอื่น คนอื่นที่ไม่ใช่แทงห้ามเดินเข้าไป
จนกว่า Meteor จะตกเสร็จ เหมือนเดิมแฮร์รี่ แทงก็ provoke ไปอย่าให้มันหลุด เดินหลบ Meteor โอเค ปุ๊บ นี่ก็มีแกะสองตัวแล้วก็ลากมาฆ่าทั้งสองตัว กดก่อนได้เลยเหรอ โอเคงั้นเราเล่นแบบนี้ไปก่อนก็ได้
โอเค พอ อันนี้ต้องปล่อยให้แทงกดไปรอ Meteor ตกมาค่อยเดินเข้าไปกด พอถึงจังหวะนี้เราควรที่จะแปลงร่าง
แปลงร่างยัด damage เลย
เพื่อยัด damage เพราะว่าเลือดมันใกล้ตายแล้ว
อาจจะเพราะว่า damage เราแรงก็ได้มันเลยแบบลูกเหลืองโผล่ไว อันนี้กระโดดกระโดดหลบ แฮร์รี่ จบแล้วไม่มีอะไรเลย
ง่ายมากครับ
โอ้โหย
โอ้ได้เวทไหน
โอ้โห
เอ้ย